สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ IG ค่ะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์ค่ะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่ต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสิ้นสุดวันที่25นะคะก็เลือกตามนี้ได้เลย ของเราค่ะจะเลือกที่รวดเร็วนะคะแล้วก็เป็นบริการติดตามนะคะเราจะเลือก4916นะคะตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามเรามีอยู่ที่ 4,399 นะคะเราจะทำการคัดลอกลิงก์โปรไฟล์นะคะ และนำไปวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่ 20 นะคะ 21 นะคะ นี่เลยค่ะ ค่าบริการนะคะเพียง8 บาทคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ 5% นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรวจช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะ สามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะนี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะนี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะผู้ติดตามนะคะก็ขึ้นเป็น 4,420 แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ